This is the Standard Podcast.
แล้ววาบิซาบิ คืออะไร ตอนแรกผมก็สงสัยครับ แล้วก็ได้เปิดหนังสือลองอ่านดู หนังสือให้ความหมายแบบนี้ครับ วาบิซาบิ คือการตอบสนองของปัญญาญาณ ต่อความงาม ที่สะท้อนให้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต วาบิซาบิคือการยอมรับและชื่นชมต่อธรรมชาติของสรรพสิ่ง ที่ล้วนไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้น วาบิซาบิคือการรับรู้ถึงคุณค่าของความเรียบง่าย ความเนิบช้า และการดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติ วาบิซาบิ คือสภาวะของหัวใจ มันคือการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆ ผ่อนออกมา มันคือความรู้สึกณชั่วขณะ ที่เรารู้สึกชื่นชมยินดี อย่างแท้จริง เป็นชั่วขณะที่สมบูรณ์แบบ ในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ ข้อดีก็คือ เราสามารถบ่มเพาะวาบิซาบิขึ้นมาได้ โดยการตั้งใจที่จะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และปลูกฝังความเบิกบานไว้ในใจ เราจะประสบพบเจอวาบิซาบิ เมื่อเราดำเนินชีวิตไปอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองที่สุด และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจที่สุด มันคือการลงสนาม ไปมีประสบการณ์กับโลกใบนี้ แทนที่จะนั่งตัดสินมัน จากข้างสนาม มันคือการเปิดทางให้ความอ่อนไหว มันคือการใช้เวลาเนิ่นนาน ในการตัดสินใจ 3-4 ย่อหน้านี้ที่ผมได้อ่านมายอมรับครับว่าครั้งแรกผมก็ไม่ได้เข้าใจมันมากนัก แต่ว่าผมจับ keyword ได้แล้วผมอยากจะแชร์ให้กับทุกท่านได้ลองคิดตามนะครับ ว่าในโลกที่มันหมุนไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างจะต้องแข่งขัน เทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เรามีข้อมูลหลั่งไหลอยู่เต็มไปหมดเท่าที่เราจะหาได้ คนรอบข้างของเรากำลังวิ่งกำลังกระโดด มีคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ disrupt หรือการปั่นป่วน ให้คนอื่นนั้นอาจจะพ่ายแพ้ไป มีคำว่า productivity มีคำว่า growth mindset แน่นอนคำเหล่านี้เป็นคำที่มีประโยชน์อย่างมาก และผมก็เชื่อว่าจำเป็นอย่างยิ่งกับการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันครับ เราก็ควรจะมีพื้นที่เล็กๆในใจของเราอาจจะเป็นเวลาสั้นๆในแต่ละวัน หรือสั้นๆในแต่ละเดือน ให้เราได้ครุ่นคิด กับตัวเองบ้าง ถ้าถามผมว่าวาบิซาบิแปลว่าอะไร ผมอยากจะตอบอย่างนี้ครับ คำว่าวาบิคือความงามในความเรียบง่าย คำว่าซาบิ คือความงามในความโรยรา รากที่แท้จริงของคำศัพท์ว่าวาบิซาบิจริงๆแล้วไปถามคนญี่ปุ่นบางคนก็อาจจะตอบไม่ได้นะครับ ก็อาจจะแค่บอกว่ามันอยู่ในสายลมเขาเข้าใจมันแต่อธิบายไม่ถูกมันเหมือนกัน โดยสรุปครับความหมายของคำว่าวาบิซาบิที่ผมเข้าใจนะครับ คือ ทุกสรรพสิ่ง ล้วนไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้น สามคำนี้คือหัวใจหลักของคำว่าวาบิซาบิ แต่ทีนี้ย้อนกลับมาครับเพื่อทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมคิดว่าคำศัพท์ที่บอกว่าเป็นแบบวาบิซาบิที่เรามักจะนึกถึงเนี่ยและหลายคนคิดว่านั่นคือคำหมายของคำว่าวาบิซาบิก็อย่างเช่น คำว่าไม่สมมาตร มีบรรยากาศความงามที่มีตำหนิ ความถ่อมตน ไม่สมบูรณ์แบบ ผิดปกติ ริ้วรอยของกาลเวลา ปานกลาง ธรรมชาติ โหยหาอดีต อินทรีย์ ดิบ สะกดคม สาก ขรุขระ หยาบกร้าน สงบงาม เรียบง่าย ดื่มด่ำ แฝงเร้น มีสัมผัสพื้นผิว ต่ำต้อย รสนิยมแบบวาบิซาบินี้จึงทำให้ใครหลายคนนึกถึงถ้วยธรรมดาธรรมดาสักใบ ใบไม้แห้ง หรืออาจจะเป็นพิธีชงชา มันคือริ้วรอยของกาลเวลานั่นเองครับ แต่อันนี้เป็นแค่ความเข้าใจในระดับพื้นผิว เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ องค์ประกอบของวาบิซาบิอีกนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามี3คำหลักๆที่เป็น keyword คือไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์แบบ และไม่เสร็จสิ้น แต่องค์ประกอบอีก3อย่างที่ผมเข้าใจและลองตีความมันเพิ่มเติมว่าการที่เราจะสามารถมีวาบิซาบิได้เนี่ย เราจะต้องเข้าใจ3คำนี้ก่อนครับ คำที่1คือคำว่า time ครับ เวลา คำที่2คือคำว่า space หรือที่ว่าง และคำที่3คือคำว่า natural หรือธรรมชาติ ทุกท่านเข้าใจและตีความความหมายของ3คำนี้อย่างไร คำที่หนึ่งครับคำว่าเวลา ผมว่านี่คือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราอยากให้คุณค่ากับสิ่งไหน เราอยากให้เวลากับสิ่งไหน นั่นก็หมายความว่าเราให้น้ำหนักกับชีวิตในส่วนนั้น แต่คำว่าเวลาในความหมายของวาบิซาบิคือเราควรจะอยู่กับปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็เคารพในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเกิดว่าความงามแบบญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเราเห็นเรื่องของดอกซากุระใช่ไหมครับ แต่ถ้าความงามของวาบิซาบิเขาจะมองความงามของใบไม้แห้งที่ร่วงหล่น นั่นก็คือการมองเห็นว่าทุกอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของการสะสมกาลเวลามาแล้ว พูดง่ายๆคือความโรยรานั่นเองอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้น คุณต้องเข้าใจว่าเวลานั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานแล้วมองอนาคตตลอดเวลา จนลืมปัจจุบันไป อันนั้นอาจจะไม่ใช่วาบิซาบิ ในขณะเดียวกันถ้าเรามัวแต่โหยหาอดีต ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ นั่นก็ไม่ใช่วาบิซาบิเช่นเดียวกัน ความหมายของคำว่าเวลาคือความหมายของคำว่า คุณเข้าใจและชื่นชมในความโรยรา และกาลเวลาที่ผ่านมา และปล่อยวางทำใจได้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่แข็งขืน หรือไม่ต่อต้านมัน แต่ในขณะเดียวกันครับ คุณก็มองไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง แต่ไม่ใช่ความคาดหวัง คุณลงมือทำในทุกๆวัน ด้วยสติที่พร้อม ด้วยความคิดที่คุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่ มองทุกอย่างเป็นการเติบโต แล้วก็มองครับว่าเราไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เราสมบูรณ์พร้อม ในแบบที่เราเป็น เมื่อเราเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าเวลา ที่อยู่ที่ here และ now เราจะเริ่มเข้าใจว่า กระแสเทคโนโลยีหรือความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค disruption คำศัพท์ต่างๆนี้ จริงๆแล้วมันมีวิธีการปรับความเร็วหรือจังหวะให้เข้ากับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงแบบนั้น ผมยกตัวอย่างเช่น มีคนถามเสมอว่า The Standard คือ disruptor ใช่หรือไม่ เราอยากจะไป disrupt ความเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ ผมไม่แน่ใจกับคำตอบ แต่ผมก็คิดเสมอว่าถ้าเกิดเราจะก้าวไปข้างหน้าได้ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องนำอยู่ข้างหน้าหรือวิ่งให้เร็วกว่าคนอื่น อย่างสม่ำเสมอ หลายครั้งเราอาจจะวิ่งได้เร็ว แต่ว่าบางครั้งเร็วเกินไปก็อาจจะหกล้ม และคนเราไม่สามารถวิ่งเร็วหรือโต10เท่าได้ตลอดเวลา คำถามสำคัญก็คือแล้วจังหวะที่เหมาะสม มันคืออะไร ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงพิธีชงชาครับ แล้วเขาบอกว่าพิธีชงชาที่ดีนั้นมี3ระดับ คือคำว่าช้า เร็วมาก และเร็ว สังเกตว่าไม่มีคำว่าหยุด ผมเชื่อว่าสปีดในการทำงานหรือการเรียนรู้ วิธีการที่จะต้องมี productivity หรือ growth mindset ตลอดเวลา ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่ แต่คำถามก็คือ คลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ เราควรจะยืนอยู่ตรงไหน ถ้าถามผมเมื่อปีที่แล้วในช่วงโควิด -19 ผมคงพูดว่าเราต้องเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือสร้าง Impact คำคำนี้ถูกปลูกฝังในหัวใครหลายๆคน แต่วันนี้ผมได้คำตอบไปอีกแบบครับ ผมได้คำตอบว่าบางครั้งเราก็เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง แต่บางครั้งเราเองอาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นไปได้ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นครับ ที่จะต้องก้าวนำคนอื่นอย่างสม่ำเสมอ หรือเก็บตัวอยู่แต่ในถ้ำปิดตัวเองไม่เรียนรู้สิ่งใหม่เลย แต่เราสามารถกำหนดจังหวะของเราให้เหมาะสมกับสปีด หรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ องค์ประกอบที่2ครับ คือคำว่า space หรือที่ว่าง คำคำนี้เป็นคำที่ใหญ่มาก แต่เป็นคำที่หลายคนอาจจะเคยอ่านเจอในหนังสือธรรมะหลายๆเล่ม พุทธทาสภิกขุก็เคยบอกถึงคำว่าว่าง แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับว่าคำว่าว่างในความหมายของเขาคืออะไร ก็มาเริ่มเข้าใจในตอนที่เริ่มมีอายุมากขึ้น ว่าคำว่าว่างไม่ได้หมายความว่าเราไร้ตัวตน แต่คำว่าว่างคือเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมล้อมรอบทั้งหมด เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เราเป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟ เราเป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหาร เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นๆ เราเป็นส่วนเล็กๆที่สามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกับพวกเขาได้ หลักการของวาบิซาบิคือเราชื่นชมหรือมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว เราถ่อมตัว เราไม่โผงผาง เพราะเรารู้ครับว่าเราไม่ได้ยิ่งใหญ่มาจากไหน และเราก็เป็นแค่จุดเล็กๆ เราเป็นแค่ความว่างในถ้วยชา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้วยชานั้นก็เป็นตัวเราเหมือนกัน พูดแล้วอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นเซนสักเล็กน้อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการที่เราถ่อมตน humble และมองว่าตัวเองไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนั้น จะทำให้ทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเราสามารถที่จะตัวเบาขึ้น ใจเย็นขึ้น แล้วก็มีสเปซหรือมีที่ว่างเพิ่มมากขึ้น องค์ประกอบที่3คือคำว่าธรรมชาติ ผมว่านี่คือหัวใจอย่างหนึ่ง คำว่าธรรมชาติของวาบิซาบิไม่ได้หมายความว่าต้องไปอาบป่าต้องไปอยู่ใน แม่น้ำ หรือต้องไปอยู่ในภูเขา แต่ที่ผมเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมชาติของวาบิซาบิคือ ความโรยราของกาลเวลา ธรรมชาติของจานที่แตก ธรรมชาติของริ้วรอยบนใบหน้าของเรา ธรรมชาติของ กิ่งไม้ หรือผิวสัมผัส ของบางอย่าง ที่โรยราไปตามกาลเวลา ถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้แล้วเคารพต่อธรรมชาติ นำธรรมชาติบางส่วนมาอยู่ในตัวเราหรือในห้องของเรา หรือในการใช้ชีวิตของเราพาตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เราก็จะมีจิตใจที่เปิดกว้างหัวใจที่เปิดออก นี่คือความเข้าใจของผมครับ ว่า ทั้ง3อย่างนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่เราต้องจูนหรือไฟน์จูนให้เจอ ว่าเราอยู่ตรงไหน ทั้งในแง่ของเวลา ในแง่ของที่ว่าง แล้วก็ในมุมของคำว่า ธรรมชาติ ผมย้อนกลับมาครับท้ายที่สุดครับความหมายที่แท้จริงในมุมมองของผมคือ3คำนี้เหมือนเดิม คือคำว่าไม่เที่ยงไม่สมบูรณ์และไม่เสร็จสิ้น ไม่เที่ยงคือเรามองว่าทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเรื่องนี้ใช้ได้กับ disruption เหมือนกันนะครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีขาขึ้น ก็มีขาลงวันหนึ่งก็ต้องมีคนมาแทนคุณ วันหนึ่งคุณอาจจะต้องไปแทนคนอื่น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราแค่เป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงนั้นไม่แข็งขืนกับความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย เราก็จะไม่ทุกข์กับมัน คำที่สองคือไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์คือมองว่าทุกอย่างคือกระบวนการครับ การทำงานของคุณความสัมพันธ์ของคุณ ทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆเสมอ มันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ และไม่มีคำว่า perfect ตลอด เราต้องเรียนรู้ในทุกๆวัน เราต้องเติมเต็มความรู้ เติมเต็มเรื่องราวใหม่ๆให้กับตัวเอง และคำที่3คำว่าไม่เสร็จสิ้นก็คือ เรายังอยู่ในวิวัฒน์ของชีวิตตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การงานทุกอย่างความสัมพันธ์ทุกอย่างมันยังไม่ใช่จุดจบ มันเป็นวัฏจักรไม่ใช่นิรันดร์ ผมว่า3คำนี้จะช่วยทำให้เรา มองโลกเปลี่ยนไปมากขึ้นแล้วก็อาจจะเข้าถึงความลึกของคำว่าวาบิซาบิได้มากขึ้นครับ หลังจากเข้าใจความหมายของคำว่าวาบิซาบินะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงมีคำถามครับว่า แล้วจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างไร นั่นก็คือ how หรือว่าการที่ เราใช้ชีวิตอยู่ปกติแล้วไม่ได้อยู่ในธรรมชาติ เราจะเอาวาบิซาบิเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในแต่ละวันเนี่ยในรูปแบบไหนได้บ้างตัวผมเองก็อยากจะเล่าเคสส่วนตัวนะครับที่ประสบพบเจอมากับตัวเองจริงๆแล้วก็กำลังผมใช้คำว่าเรียนรู้ไปกับมันละกันไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จแล้ว ผมเป็นคนทำงานหนักมากครับ แล้วก็ผมไปพูดทุกครั้งผมก็จะบอกผมเชื่อในการทำงานหนักทุกวันนี้ก็ยังเชื่อในการทำงานหนักนะครับผมเคยทำงานหนักถึงขั้นว่าผมไม่รู้ว่าแม่ผมป่วย 2-3 ครั้งแล้วท่านก็ต้องไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง บทเรียนนี้เคยเกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว สิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนั้นก็คือผมบริหารเวลาใหม่จัดการเวลาเรียง priority ใหม่ ให้ความสำคัญกับครอบครัวใช้คำว่าลงใน Google Calendar เนี่ยถ้าเป็นธุระของครอบครัวงานแต่งงานของเพื่อน กิจกรรมต่างๆที่เป็นเรื่องการรักษาความสัมพันธ์เนี่ยผมจะให้ความสำคัญไม่แพ้กับงานประชุมกับลูกค้าเลย ก็ได้เรียนรู้บทเรียนนั้นมา แต่เชื่อไหมครับว่าในปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ตัวเองเลยครับว่ามันไม่พอครับ กับการจัดลำดับความสำคัญในเชิงเวลาแบบนั้น ผมเพิ่งรู้ตัวเองจากภรรยาของผมนะครับว่าในรอบเกือบ2ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด แล้วก็หลังโควิดมาที่ผมเร่ง speed ตัวเองเร่ง speed องค์กร ให้สามารถที่จะหลุดพ้นแล้วก็อยู่รอดได้ใน โลกธุรกิจแบบ New Normal นี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยทำงานตลอดเวลาแน่นอนผมจัดลำดับความสำคัญมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนมีเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวหรือคนรักแต่ผมเพิ่งรู้ตัวครับว่าทุกครั้งที่ผมกลับบ้านไป ใจของผม ไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย ผมจะคิดตลอดเวลาว่าวันนี้ผมลืมทำอะไรไปหรือเปล่า ผมจะคิดตลอดเวลาว่าผมสามารถวางแผนกลยุทธ์อะไรได้อีกไหม ผมจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูสม่ำเสมอว่ามีข่าวอะไร ที่ผมยังไม่รู้อีกบ้างผมต้องประชุมกับใครอีกผมต้องแจกจ่ายงานให้ใครผมลืมทำนัดหมายสำคัญกับใครอีกหรือไม่หลายครั้งแฟนของผมบอกเองครับว่าตัวผมอยู่บ้านแต่เหมือนกับใจของผมไม่เคยอยู่บ้านเลย แม้ว่าผมจะนั่งกินข้าวอยู่ หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกับเขาเองก็ตามทีแต่เชื่อไหมครับผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยผมเชื่อว่าตัวเองบริหารเวลาได้ดีมากคนหนึ่ง ผมก็ไปพูดเรื่องการบริหารเวลาบ่อยๆแต่สิ่งที่ผมลืมไปคือผมไม่เคยบริหาร ใจของผมในแต่ละช่วงเวลาเลย ผมไม่มีโฟกัสหรือไม่มีความ concentrate หรือใส่ใจใน moment แต่ละ moment ในช่วงเวลาบางช่วงเวลาสั้นๆ นอกเหนือจากการงานเลย ผมเพิ่งมารู้ว่าทำไมช่วงหลังๆความสัมพันธ์ของผมกับแฟนเนี่ยหลายครั้งเหมือนคุยกันละคนละภาษา หรือหลายครั้งก็ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ ที่ปกติไม่เคยทะเลาะ และหลายครั้งเขาก็อาจจะพูดเปรยๆว่าเหมือนเขาไม่ได้อยู่กับผมเลย หรือผมไม่ได้อยู่กับเขาเลย ตอนแรกผมไม่เข้าใจครับ จนกระทั่งได้มีโอกาสอ่านเรื่องวาบิซาบิก็เลยเริ่มเข้าใจอะไรบ้าง สิ่งที่ผมเข้าใจก็คือว่าแม้ว่าเราจะจัดลำดับความสำคัญจัดลำดับเวลาดีแล้วก็ตามที แต่เราต้องเผื่อ moment เล็กๆ ที่เราโฟกัสหรือใส่ใจ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้เวลากลับมาบ้าน ผมก็จะพยายามคุยกับแฟน หรือพยายามหากิจกรรมเล็กๆ เหมือนเป็นการจัดลำดับความสำคัญที่อาจจะไม่เคยสำคัญสำหรับตัวผมเลย ให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อน เพื่อโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อย่างเช่นการล้างจานที่เหลือไว้ การรดน้ำต้นไม้ หรืออาจจะเป็นการเก็บผ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ปกติแล้วผมอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากนัก ที่สำคัญที่สุดก็คือ ระหว่างทานข้าว หรือระหว่างพูดคุยกับคนที่ผมรักเนี่ย ผมก็จะพยายามที่จะตั้งใจฟังใน moment นั้นสั้นๆ แม้ว่ามันจะเป็น moment ที่สั้นมาก 10-30 นาที แล้วผมก็กลับไปทำงานต่อก็ตามที แต่นี่คือ moment ที่สำคัญมากที่จะทำให้เราได้เข้าใจซึ่งกันและกัน และเบรกตัวเอง จากความเร่งรีบหรืองานที่ตัวเองมีอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมเล่านี้มันอาจจะช้าเกินไปสำหรับคนอื่นๆ คนอื่นอาจจะเรียนรู้ก่อนผมไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่านี่แหละครับ คือหัวใจ ของการที่เราเข้าใจความหมายของคำว่าเวลา ความหมายของคำว่าที่ว่าง และความหมายของคำว่าธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจ3อย่างนี้แล้ว เราจะเริ่มมองเห็นความงามในความเรียบง่าย นั่นก็คือวาบิ รวมทั้งซาบิ คือความงามในความโรยราบางอย่างที่อยู่รอบตัวของเรา และเราจะเริ่มมีโมเมนต์บางอย่างที่ใช้เวลาสั้นๆในแต่ละวัน ได้เบรกตัวเอง ได้พักเพื่อเข้าใจ และมองเห็นว่าสรรพสิ่งนั้นล้วนไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้น นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ ที่ผมทดลองใช้กับตัวเอง และผมเชื่อว่าเป็นแนวทาง ที่น่าจะนำไปปรับใช้ได้กับชีวิต ของท่าน บทเรียนจากเหตุการณ์นั้นครับทำให้ ผมพอที่จะเข้าใจความจำเป็นของวาบิซาบิมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้ครับว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตอย่างไร คุณวุฒิชัยครับที่เป็นผู้แปลหนังสือวาบิซาบิเล่มนี้ครับได้เขียนไว้ในบทเกริ่นนำที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ เขาบอกว่า ถ้าลองนำแนวคิดทั้งหลายมาวางเทียบกัน จะพบว่าอิคิไกคือ Why มันช่วยตั้งคำถามเรื่องเหตุผลและความหมายของชีวิต ส่วนคินสึงิคือ How มันประยุกต์วิธีซ่อมถ้วยกระเบื้องแตกหัก ให้มาเป็นวิธีฟื้นฟู เยียวยาหัวใจที่แหลกสลาย ขณะที่วาบิซาบิคือหนังภาคศูนย์หรือ prequel ที่ช่วยอธิบายความรู้สึกภายในใจลึกๆของเราที่มีต่อสรรพสิ่งรอบตัว อันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งคำถามเรื่อง Why และ How ดังกล่าวในลำดับต่อไป ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจว่าตัวเองมีอิคิไกค่อนข้างสูงมาก เข้าใจเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ ถ้าใครถามคำถามนี้กับผม ผมจะตอบได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ในเรื่องของคินสึงิซึ่งผมเข้าใจว่าความหมายภาษาอังกฤษก็ประมาณว่า resilience นะครับ ผมก็มีความเข้าใจกับมันระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่กับคำว่าวาบิซาบิเนี่ยผมกลับเข้าใจมัน น้อยมาก จนคิดว่าการที่เราเริ่มต้นมาทำความเข้าใจในวันนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมอยากจะทิ้งท้ายข้อความในหนังสือครับ เขาบอกว่าวาบิซาบิคือรากฐานของการมองชีวิตวัตถุน้อยลง จิตใจมากขึ้น เร่งรีบน้อยลง ผ่อนคลายมากขึ้น โกลาหลน้อยลง สงบเย็นมากขึ้น บริโภคน้อยลง สร้างสรรค์ผลงานมากขึ้น ซับซ้อนน้อยลง กระจ่างชัดมากขึ้น ตัดสินน้อยลง ให้อภัยมากขึ้น อวดโอ่น้อยลง จริงแท้มากขึ้น ขัดขืนน้อยลง ยืดหยุ่นมากขึ้น ควบคุมน้อยลง โอนอ่อนมากขึ้น ใช้สมองน้อยลง ใช้หัวใจมากขึ้น การปล่อยวางจากสิ่งที่คุณคิดว่าควรจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าให้ล้มเลิกในสิ่งที่คุณคิดว่าจะทำได้ วาบิซาบิคือภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่เชิดชูคุณค่าของความสงบ สอดคล้อง ความงาม ความไม่สมบูรณ์แบบ และจะช่วยให้เราเข้มแข็งอดทน เพื่อเผชิญหน้ากับทุกทนของความเจ็บป่วย ของยุคสมัย วาบิซาบิอนุญาตให้คุณเป็นตัวของตัวเอง มันแสดงให้คุณเห็นว่า ความงามนั้น สามารถค้นพบได้ ในสถานที่ที่ไม่น่าจะมี และทำให้ชีวิตทุกๆวัน เป็นประตู เปิดสู่ความเบิกบาน
Stop it, just let the wind blow straight through.